อะไรนะครับทายด้วยเสียงสเปนโอ้โหังสวัสดีทุกคนอติชมาแล้วยินดีที่ได้เจอพี่สื่อทุกคนนะครับอะไรมันโดนแกล้งมากกว่าตอนเนี้ยกดออื่นเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณนักภากสองร้อยล้านโอ้สวัสดีครับ กำลังกำลังจะกำลังจะเออได้ไงร่ไงคุณสกายกับการที่บอกว่าได้รับประสบความสำเร็จกันก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของภาพยนตร์หลายภาคชั้นลี l ล and Stitch นะครับก็ดีใจแทนพี่ๆดิสนีย์ทีมงานทุกคนนะครับที่แบบว่าคือทุกคนตั้งใจทำโปรเจกต์นี้มากแล้วก็รวมไปถึงทีมภาพภาษาไทยด้วยพี่ๆผู้กำกับโปรดิวเซอร์ทีมงานทีมซาวเอ็นทุกคนแบบว่า ตั้งใจมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่มันออกมาสู่สายตาคนแล้วก็ชอบกันทุกคนครับอันนี้คือบบการเป็นงานภาคครั้งแรกของรกาใช่ใช่ครับครั้งแรกในชีวิตเลยครับถ้าย้อนกลับไปมันตื่นเต้นขนาดไหนครับโอ้ตื่นเต้นมากแต่ผมว่าถ้าเที<ๆ>ยบความตื่นเต้นกับกดดันนะ่าจะออกแนวกดดันมากกว่าอืทำไมมันกดดันได้ก็มันมันยากมากคือปกติเราเป็นนักแสดงเนาะแต่ว่าอันนี้คือเราใช้แค่เสียงมันไม่ได้ใช้แบบว่าสีหน้าท่าทาง มันก็เลยแบบมีความยากในรูปแบบหนึ่งครับซึ่งเราแบบเป็นคนแบบไม่ได้แบบเป็นเป็นคนถนัดในการใช้เสียงให้มันแบบว่ามีด y n a มิกอยู่แล้วอะแล้วแบบพอเข้ามาเป็นนักพากมันต้องต้องมีแบบด y n a มิกมีมีเลนส์เสียงที่มันแบบว่าสามารถสร้างความรู้สึกให้คนดูได้แต่ก็ผมว่ารู้สึกยังถือว่าโชคดีที่แบบว่าได้รับบทบาทที่แบบยังไม่ได้แบบมาโฮทั้งเรื่องอะผมว่าถ้าโฮทั้งเรื่องคงต้องมีแบบการทําการบ้านอะไรให้มัน ให้มันดีดีดีเลยครับแล้วคราวนี้พอได้ดูเราเป็นผลงานของเราของเราเองครับไม่ชอบมันมันถึงแเป็นคนไม่ไม่ชอบฟังเสียงตัวเองแต่ว่าชอบชอบหนังนะชอบหนังแต่แบบเป็นคนกลัวเออไม่ไม่ไม่ชอบดูตัวเองแบบเวลาเวลาเพอร์ฟอร์มแต่ก็เห็นฟีดแบ็กก็เห็นแฟนๆก็ชอบดีใจใช่อะดีใจแล้วแบบฟังแล้วแบบไม่ได้แบบ เหมือนเสียงสกายเลยเันเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ยแว่าเอาคนอื่นมาภาคก็ได้ไม่ใ่่เกามดูมันแบบว่ามันไม่ได้ถึกว่าเอ้นี่คือสกายเม่มันเขาตัวละครไย่าก็ดีใจครับมันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ที่เราก็ก็คุยกับพ่อมกับว่าอยากให้มันออกมาเป็นประมาณนี้ให้ออกเป็นแบบชายหนุ่มที่อบอุ่นซึ่งก็อาจจะต่างจากตัวจริงนิดนึง เราครูครับเราครูเราไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่รู้สึกด้วยว่าวันนี้มีการดูกับแฟนๆด้วยครับใช่ครับวันนี้ก็มีโ์เอาด้วยใช่ครับ SF Friend s p i n n i n g ครับรอบ l ล v e a บ t i o n นลีโลแอนด์สตชครับก็วันนี้มี2รอบที่จะเปิดให้ดูกับแฟนๆครับาโ์เอาเลยนะครับขอบคุณมากครับที่ยังมาดูกันอยู่นะครับใช่ครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วก็มาสนุกกับกิจกรรม กับสกายแล้วก็เดี๋ยวมีนานี้มาด้วยครับคุณเตรียมตั้งรับการปะทะหรือยังเราเป็นแฟนใวไม่เตรียมครับเราเป็นตัวของตัวเองเสมออยู่แล้วครับอ,อย่ากแกล้งผมนะครับอ้อนตรงนี้เลยนะใช่ครับเดี๋ยวให้สติสมาจัดการถ้าใครแกล้งผม<อ>ในวันนี้มีน้องสมายกับนิวหน,น้ามาด้วยเดี๋ยให้น้องๆแกล้งคืนอ,อะไรนะครับสมายนิวหน,น้าแล้วก็นานี้ด้วย<อ>ครับ ครัึงสกายได้เป็เลิกแตกงานภาพของเราบ้างไหมสำหรับครั้งนี้ครับ<ม>ก็จริงๆก็เห็นเรื่อยๆครับเพราะว่าเหมือนเพจอะไรเพจเพจหนังต่างๆก็เหมือนเขาเขาไปดูเขาก็มารีวิวครับก็ส่วนใหญ่ก็กระแสะก็เป็นไปในทางบวกของของทั้งทั้งของหนังแล้วก็ที่ที่เราพาแต่ถ้าแบบใน,ในมุมของเราเราก็แบบก็ยังมีหลายอย่างที่เราแบบรู้สึกว่าอยากทําให้ได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย อาจจะแบบเพราะว่าเราเราอาจจะยังมาน้อยอยู่เลยอาจจะแบบยังไม่ได้เห็นบาดแผลอะไรเงี้ยแต่ว่าสําหรับเราเองตอนเราภาคเราก็ยังรู้สึกอยากทาให้ได้ดีกว่านี้อย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็จะเป็นอย่างนี้ทุกทุกทุกอย่างแหละรวมไปถึงการแสดงด้วยครับในคังหน้าเราหมครถ้งถ้าแบบมีโอกาสติดต่อคนถ้าได้รับโอกาสนะครับใช่ไหมครับใช่เลยแค่ตอนนี้การความมั่นใจมากขึ้นไหมในงานด้านนี้มั่นใจไหมเราผมว่าคือถ้าทําคนเดียวจะไม่มั่นใจเลยแต่ว่าถ้ามีพี่พี่ทีมดิสนีย์ ทีมเอ่อทีมเบื้องหลังทุกคนมามาช่วยก็คิดว่ามั่นใจครับงานต่อไปมาได้เลยนะครับครับแต่มันก็จะแบบมีมีความยากนิดนึงแหละเพราะว่าเราแบบไม่ไม่ไม่ได้ทำกันบ้านแบบหมายถึงว่ามันไม่สามารถดูเทปมาได้ก่อนนะแบบเข้าห้องอัดเราก็ต้องต้องพากเสียงเลยมันอาจจะมีความยากตรงนี้มันมีการบิวอะไรเยอะยตอนถ่ายไม่ไม่ได้บิวอะไรเยอะเลยวันนั้นแบบเร็วมากเลยแบบชั่วโมงครึง่งสองชั่วโมงคือแบบเสร็จแล้วใช่ครับ สุดท้ายแฟนฟมาชวนชวนแฟนฟมาด้วนครับก็สัปดาห์ที่3 <c oughs> เข้าสู่สัปดาห์ที่3นะครับกับ Lilo and ด t สติชพาร์คไลฟ์แอ่ครับก็ยังครองอันดับหนึ่งอยู่นะครับสำหรับทั่วประเทศมุ่งหน้าทะยานสู่200ล้านนะครับก็อยากจะเชิญทุกคนมาดูนะครับความสนุกของ Lilo แล้วก็ Stitch ด้วยนะครับความแสบความกลัวนี้คือมาครบทุกรูปแบบแน่นอนแต่ก็ยังไม่ไม่แบบว่าทิ้งความอบอุ่นความเป็นโอฮาน่า เหมือนในภาคแอนิเมชันทุกอย่างกลิ่นอายอะไรมีเหมือนเดิมหมดเพิ่มความน่ารักของเจ้าสติชเข้าไปด้วยครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับที่ประเทศไทยครับอย่าลืมดูภาคไทยด้วยครับพี่ขออีกนิดนึงครับเวลาสกายดูอะแล้วมันมีอะไรรีเลทกับสกายในเรื่องนี้รีเลทอะไรเหรอครับก็อ่าก็หลายอย่างนะครับก็โอฮาน่าแหละหลักๆก็เรื่องเรื่องของครอบครัวแหละครับเพราะว่า ก็เหมือนเหมือนแบบทุกครอบครัวก็คงแบบอยากจะแบบสารความสัมพันธ์อะไร้ยให้ให้มันอบอุ่นอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเป็นครอบครัวที่ทุกคนมาดูได้ใช่ครับผมว่ามันดูได้ทุกครอบครัวเลยไม่ว่าแบบครอบครัวเราจะเป็นแบบในรูปแบบไหนมาดูเรื่องนี้เราคิดว่าจะอิ่มเอมแล้วก็ได้อะไรกลับไปแน่นอนเมื่อกี้พูดถึงลูกๆอยากคุยกับคุณสมหมายลูกชายของเราเป็นไงบ้างอยากคุยเหมือนกันน้องยังพูดไม่ได้น้องยังพูดไม่ได้ตอนนี้ใช่ครับยังพูดไม่ได้เขาจะมีโอกาสพูดได้นะคะ อาจจะต้องเข้าเนื้อสัลี่จิเอ็มทีวีก่อนครับแล้วจะให้ลูกเรียกว่าอะไรเป็นคำแรกคะโอ้เดี๋ยวขอกลับไปคิดแป๊บหนึ่งเพราะคนอื่นก็ป๊าปะาไปแล้วอ๋อเราต้องไม่เหมือนใครก็เหมือนเหมือนได้แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะหาคําเฉพาะนิดนึงให้เขาแบบมีคาแรคเตอร์ไงลูกเราต้องมีคาแรคเตอร์ลูกฉันต้องไม่น้อยหน้าใครแล้วตอนนี้ในสายตาคุณป๊าป๊าลูกเราเป็นยังไงว่าน่ารักไหมลูกเราหน้ารักครับแต่ละแต่วันบางวันก็จะแบบ ถ้าเราไม่ไปให้ energy ์จีเขาเขาก็จะแบบหมดแรงนิดนึงครับเหมือนเราร้อเปอร์เลยไหมไม่เหมือนครับ<อ>ลูกเราแบบเรียบร้อยอใช่ครับแต่ก็ต้องรอโตแหละก็เหมือนเหมืนอนเราตอนเด็กแหละ,อะตอนแรกเขาก็เอ็นดูกันตอนนี้ก็เริ่มไม่มีใครเอ็นดูแล้วใช่แก่ตัวไปก็อย่างนี้แหละสังขารมันไม่เที่ยงนะจ๊ะก็เหมือนเราต้องแปดเลยนะโคตรนิยวหน้าด้วยใช่มครับใช่ครับเออเป็นไงเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันเหมือนจะกายนาดอีกไหม ก็ผมว่ามีทั้งความเหมือนแล้วก็ความไม่เหมือนนียแต่แค่ผมว่ามันอาจจะแบบเหมือนตรงที่มันเป็นเอ่อคาแรคเตอร์ที่เราอยากอยากให้ลูกเราเป็นอ่างเงี้ยมันมันก็ออกมาตามตรงตามใจแต่คือแค่ไม่ไม่คาดคิดว่าแบบจะมากลายมาเป็นมาสคอคตคือเราก็แบบวาดแบบเป็นเอ่อเหมือนเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัวการ์ตูนใช่แต่ไม่คิดว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้เลยนี่คือเป็น สมัยในโอนาไลฟ์แอคชั่นนะฮะื่อมีใครสนใจซื้อไปสร้างหนังนะครับดิสนีย์สนใจไหมครับแล้วต้องเล่นคู่กันด้เล่นคู่กันด้วยก็ก็ก็ดีครับมันก็จะได้สีมันสวยไงชมบูฟ้าพอดีครับแต่เขาบอกว่าคาแรคเตอร์เหมือนสลับกันนะมนโอนาเหมือนเือนพมร้อใช่ครับล้วสมัยก็จะเป็นเหมือนน้านี้นิ่งๆปังยอนนอนหน้ากล้องอย่างนี้แหละหลังกล้องไม่ได้เป็นอย่างนั้เขาเป็นนักแสดงเด็กไงเขาก็แบบหน้ากล้องเขาก็อย่างหนึ่งหลังกล้องก็อย่างหนึ่ง น่ารักน่ารัก, <c oughs> อกเอาพู้ถือดีเยอะนะผู้ถือเตอนนี้เหมือนกระแสไฮสคูลเฟรนดี้กลับมาทำเรื่องกันย้อนศิลป์แบบตกอยู่นะคในวิีเตอร์เพือเหมือนแบบตกคนนอกด้อมเข้ามาได้อีกจริงเหรอครับใช่เอาหมาถึงคนเริ่มกลับมาดูเหรอคใช่ใช่เหมือนอยู่ดีๆก็กลับมาปฏ<อ>ิหารไดแดงบอ,โอสโชคชะตามันกล <c oughs> ับมาเ <c oughs> หรอโอ้ยโชคชะตามันลิขิตให้เรามาเจอกันครับติดตามเรื่องอู่ด้วยครับ เอาวเยังไงเว้ตัวตัวเราที่บอกว่าในฐานะนักแสดงแล้วแบบมีคนชมเรื่องแบบการแสดงของเราในเรื่องนี้แล้วก็จบคนมาได้จากเรื่องนี้ก็ก็ดีใจครับดีใจแทนทีมงานทุกคนครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็อย่างที่เคยบอกบอกไปครับว่าทีมงานทุกคนตั้งใจมากแล้วมันก็ใช้เวลาถ่ายทํานานเป็นปีเลยก็ดีใจที่ยังมีคนได้แบบเห็นซีรีส์เรื่องเราแล้วก็ยังชอบอยู่ครับมีได้แชร์กับ มันกลับมาอีกแล้วนะอะไรนกระสมกระแสนันนี้นันนี้น่าจะเห็นนะว่านันนี้เป็นน่าจะเช็คโซเชียลเก่งกว่าผมอ๋ออ๋อเขาหลในโซเชียลใช่ครับผมไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเช็คอไม่ใช่มีแอคหลุมนะไม่มีไม่มีผมนกพิราบส่งข่าวมาบอกครับอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งมีมาอีกแล้วล่าสุดแฟนแคบแฟนๆบอกว่าต้องเปิดตำหนักใหม่อแล้วเพราะว่ารางวัลที่ห้ามาอีกแล้วค่ะต้องขอบคุณ ท่านนะท่านใช่ไหมใช่ท่านให้ท่านให้ผมก็ซื้อนะถูกไหมไม่ถูกคือไอไเลขที่ออกอ่ะมันคือเลขที่แบบผมพูดออกมาแบบเพราะว่าจําเลข6ก6ไม่ได้คือสเตชเป็นตัวทดลองหมายเลข6กสแต่ว่าตอนนั้นแบบลืม6อะไรนะ6อะไร4ี่อะไรเงี้ยผมก็พูดแบบมมโวมออกไปแล้วกลายมาเป็นแบบว่ามันถูกทั้ง6กตัวใช่ไหม ใช,ใช่แล้วผมก็ไม่ได้คิดถึงตอนนั้นผมก็จะเอาตามสติสเอาเลขตรงอะ่ะหกสองหกผมก็ซื้อ6ก6ซื้อเป็นพันเลยไม่ถูกชีวิตมต้องความหวังไงยค่ะกายงั้นพี่ขอวันนี้รอนอวันนี้อ๋อวันนี้ที่มาเยอะนี่คือมาขอหวยไม่ได้มายินดีสองอยล้านหรอ,อ,อ,อกอขอเผู้ให้ครับให้ทำบุญกับคนขึ้นเนาะ โอ้ยากอะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอต้องต้องรอจังหวะทีเผลอจริงถ้าถ้าบอกตรงๆมันมันยากเด<อ>ี๋ยวพี่จะไปรอสองอาิตเลยนะวันนี้เพราะตีอะไรมาพี่จะตามได้ครับสกายก็ตามด้วยนะตามด้วยต้องตามด้วยจริงๆอ่ะต้องตามตัวเองอ่ะเพราะว่าถ้าคิดเองทําเองมันไม่ได้อ่ะอไม่เคยถูกเลย <c oughs> ครับอ,อ่ะสุดท้ายอ่ะฝากาแฟนๆค่ะขอบคุณแฟนๆเดี๋ยวจะตามครับได้ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่อ่าสปอร์ตไลฟ์แบ ქ ชั่นลิตเติ้ลแอนด์สตนะครับรวมไปถึงสกายนานิแล้วก็ ของเพื่อน GMMTV สมัยเนโอน่ามาสคอตทุกตัวนะครับครับไม่มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันอีกเรื่อยๆครับตลอดทั้งปีแน่นอนครับถ้าตามกำหนดการเดิมคือปลายปีนี้ครับปล้ครับแต่ก็เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งเพราะว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าบทเป็นยังไงครับตอนนี้ตื่นเต้นตื่น้นโอเคค่ะครับขอบคุณครับ